สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาเจอกับผมอีกแล้ว Swift เอส พี ซี นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มี Preset Lightroom สุดพิเศษมาแจกให้กับทุกๆคนเลย Preset นั่นก็คือ Preset แนวท่องเที่ยวสำหรับสายลุยเลยนะครับ ใครที่ชอบท่องเที่ยวแบบขับรถแบบ Off Road มันๆ ปีนเขาขึ้นเขายอดดอย อะไรแบบนี้นะครับ ต้องห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับโทนที่ผมเอามาแจกในวันนี้นะฮะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ preset lr dot cloud นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่างเลยครับ หรือเดี๋ยวจะขึ้นทางหน้าจอเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกดลิงก์ที่ผมให้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมาเจอกับหน้าเว็บนะครับ ในหน้าเว็บก็จะเขียนเลยว่า แจกโทนแต่งรูปแนว Off Road ท่องเที่ยวสายลุยแหมชื่อบทความก็บอกอยู่แล้วนะครับ แนวท่องเที่ยวสายลุย แต่ถ้าใครนะครับจะเอาไปใช้เป็นโทนอื่นก็ได้ครับไม่ว่ากันนะฮะ ก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างเลยนะครับ ก็จะมีตัวอย่างรูปนะครับที่ใช้โทน Off Road ครับในการแต่ง มันพอมันใช้งานแล้วเนี่ยมันก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะ จากภาพที่สีแบบไม่ค่อยแจ่มสีจืดๆเนี่ยมันก็จะดูเข้มขึ้นมานะครับ โทนนี้เนี่ยผมคิดว่า contrast เนี่ยค่อนข้างจัดจ้านเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายลุยอ่าพอเลื่อนลงมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับปุ่มตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เขียนว่าดาวน์โหลด เพื่อนๆนะครับ ก็ทำการคลิกไปเลย เว็บไซต์นะครับ ก็จะพาเข้ามาที่ Google Drive นะครับ ใครที่ยังไม่มี Google Drive เนี่ยแนะนำให้ให้ไปดาวน์โหลดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง iOS หรือว่า Android นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่าง เช่นเคย เมื่อเราทำการติดตั้งแอป Google Drive เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราคลิกปุ่มดาวน์โหลดจากหน้าเว็บของผมมาแล้วเนี่ย ก็จะมาเจอกับโฟลเดอร์ใน Google Drive นะครับ ที่มีทั้งหมด สอง โฟลเดอร์ด้วยกัน โฟลเดอร์แรกก็คือคอมพิวเตอร์ เอ็กซ์ เอ็ม พี นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ที่สองก็จะเป็น ดี เอ็น จี หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าจะดาวน์โหลดยังไงดี ใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการแต่งรูปนะครับ แนะนำให้ดาวน์โหลดเป็น เอ็กซ์ เอ็ม พี นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่เอาไว้ใช้สำหรับ Lightroom บน Desktop หรือในคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนมือถือ ดี เอ็น จี ไฟล์ ดี เอ็น จี เนี่ยก็จะใช้งานง่ายนะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้บนอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ พวกมือถือ Android iOS iPad อ่ะสมมติคนที่ใช้เป็นมือถือแล้วกัน กดเข้าไปเลยอ่ะก็จะเจอทั้งหมด สี่ แบบ สี่ โทนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบโทนไหนนะครับ ก็กดไปได้เลย แต่ว่าดูอย่างเงี้ยมันอาจจะดูยากไปนิดนึง ผมแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดตั้งแต่โทนที่หนึ่งไปเลยนะครับ นี่กดที่ สาม จุดนะครับ เป็นจุดไข่ปลากดเข้าไปเลย ก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดให้ครบทั้ง สี่ ไฟล์เลยนะครับ ส่วนสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เช่นเคยก็เข้าไปเลย จากนั้นก็จะเจอเป็น เอ็กซ์ เอ็ม พี ทั้ง สี่ ไฟล์ ก็ดาวน์โหลดไปให้ครบทุกไฟล์เลยนะครับ ผมชอบกดดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ เอ็ก เอ็ม พี เลย ถ้าเราไปกดที่ ดาวน์โหลดที่เป็นแบบข้างบนแบบนี้มันจะดาวน์โหลดมาแล้วมันก็จะ zip ไฟล์ให้ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยกับไฟล์ zip แล้วก็อาจจะจะไม่รู้ว่าจะต้องเอาไปใช้ยังไงนะครับ มันก็จะเพิ่มขั้นตอนมาอีก ผมแนะนำว่าถ้าไฟล์ไม่เยอะ ก็ให้กดแบบที่ผมกดไปเมื่อสักครู่นี้จะดีกว่านะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ ไฟล์ของเรา นี่ มีหลากหลายไฟล์เลยอ่าผมดาวน์โหลดมาทั้ง เอ็ก เอ็ม พี แล้วก็ไฟล์ ดี เอ็น จี นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ไฟล์ไปไว้ใช้งานแล้ว ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ เอ็ก เอ็ม พี หรือ ดี เอ็น จี เนี่ยสามารถดูได้จากคลิปที่ผมทำไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านบนนะครับ ก็เลือกดูได้ตามการใช้งานเลยนะครับ ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงเป็นกำลังใจให้กันก็กดติดตามไว้ก็ได้นะครับ หรือกดหัวใจก็ได้หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะได้มีโทนลุยๆเอาไว้ใช้ด้วยกันนะครับ พอโหลดมาปุ๊บเนี่ยก็พร้อมไปลุยด้วยกัน แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใช้แล้วเป็นแบบไหนเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม